จะเอาอะไรคะ
จะเอาดีจากเพื่อนค่ะ
อยากได้อะไรคะ
อยากให้เพื่อนแบบดีสมบูรณ์แบบ อยากให้เพื่อนทำดีดั่งใจหมาย
เรื่องเดียวกันคำเดียวกัน
เออ
เสร็จแล้วเราก็ทุกข์
อีกแล้ว
นะ
เพื่อนคะ
มันติดมากมัน
นะ
เพื่อนรู้ไหมคะ
ชังมาก มันไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนคนนี้
เออเราพอวางได้เรื่องนี้
อยากได้ดี
อยากได้ดีจากเพื่อน
อยากได้ดีจากเพื่อนคนนี้ค่ะ
เรื่องนี้พอวางได้วางเรื่องนี้
กำลังทำอยู่อ่ะ
เรื่องนี้พอวางได้วางเรื่องนี้
<laughs> ยังยังดีไม่พอ
หนูคือไม่ได้โกรธเกลียดแต่มันมีนิดนึงที่ที่พี่ที่หนูให้พี่ต๊อก add เลยพี่ต๊อกแบบอ่ะอ่ะทำเองเลยอ่ะจำได้ไหม
จำได้
เออนั่นแหละแล้วแบบคือใจมันเฮ้ยหนูอยากให้พี่ต๊อกทำเป็นนะคราวหลังก็คือจะได้ทำไงเฮ้ยเอาเอาทำเองเลยแล้วก็นั่งสไลด์เฉย
ไม่ได้เป็นกับจันเจ้ากับพี่ยุ้ยก็เป็นแบบต้องถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างเงี้ยพี่บอกพี่ยุ้ยถ่ายเองเลยเพราะเราไม่รู้ใจเขาว่าเขาจะแบบไหนอย่างเมื่อกี้เนี้ยนั่งทำนะ
ชื่อแล้วก็หน้ามืดละ คิดไม่ออกแล้วปัญญาดับหมดแล้ว นะ แค่เห็นเงามานี่ก็ ปัญญาดับแล้ว ไอ้ที่เราไม่ชอบใจ
ถามอูแล้วมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ชอบใจบรรยาย
มันยังไม่ไปไหนไง
เราแต่เห็นเงาเลยแค่นี้
คือยังไม่จำเลยอูสอน
อย่างนี้
ยิน
สิบรอบแล้วเนี่ย
เป็นต้น
ยินดีบอกไงแต่ว่าแบบว่าอยากให้รับฟังแล้วก็ยินดีที่จะเหมือนพี่ต๊อกก็ยินดีที่จะทำด้วยแต่อันนี้ก็คือมันจะเอาจากเพื่อน
ก็อย่างเงี้ยตัวใจดีๆนะอะไรที่เรา ชังมากชังน้อย ล้างตัวเองน้อย
ยังไม่มี moment นั้นไง
สุขที่สุดในโลก
มันไม่มีโมเมนต์ที่จะ
มันดีที่สุดในโลกก็
เออ
จำใช่ไหม
ล้างทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้
แต่เนี้ยเรารู้ว่าวันนั้นจันเจ้าพูดแล้วไง
พอไปเจอผัสสะที่เรา
เราก็ถาม
อืม
ชังมากๆเราก็โอ้โหสู้ได้
อูแล้วเราก็ทำแล้วทำแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้เลย
อืม
อย่างนี้ให้รู้จักพอใจเรื่องที่ตัวเองทำได้
อืมหนูอะมีกิเลสจะเอาดีจากพี่อยากให้พี่อะทำเป็นอืม
เมื่อเราเพียรให้ดีที่สุดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ได้ยินแล้วพี่ไม่ได้โยนเหมือนเดิมแล้วไงพี่ก็เลยถามอู
สุขใจกำลังใจที่สำคัญคืออย่าลืม
ยังไม่ได้เนี่ย
เออ
พอใจ ที่เราพยายามให้ดีที่สุดแล้ว
ขออภัย มันมันยืดไปได้พี่
อย่าลืมผลที่มันได้
ยืนยังไงอ่ะ
ยืดนี้
เท่าที่มันได้
ยืดมุมนี้
โรคมากอายุสั้น
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไอคอปนี่ยังไม่รู้ไง
มันจะอ่อนแอแล้วก็อายุสั้น
จ้ะนั่นแหละแต่ว่าให้ยินดีเต็มใจพอพอใจที่จะเรียน
อ่อนแอมีโรคมากอายุสั้นถ้าคนเราไม่พอใจ
ยังไม่มี moment นั้นไงวันนั้นอะไม่มี
แต่ถ้ามีความพอใจเนี่ย
moment นั้นจริงๆ
แต่วันนั้นจำได้ใช่ไหม
จำได้ที่วันนั้นอะไม่รู้ว่าจันเจ้ารู้สึกแบบนั้น
มันจะแข็งแรง อันนี้เป็นยารักษาโรคที่สุดยอดเลย
เราไม่รู้เพราะว่าเราเคยเราทำกับพี่ยุ้ยแล้วพี่ยุ้ย
ไปพิสูจน์กับนักวิทยาศาสตร์ได้เลยพลังมันจะเพิ่มขึ้น
ไม่มีอะไร
ไม่ไม่รู้สึก
พลังมัน
ใช่ไหม
เออ
จะความสุขกับคนลดกิเลสไม่มากแต่ไม่รู้จักพอใจ
มันเป็นตัวอย่างไง อยากให้พี่อะทำเป็น
บางทีไม่รู้จักพอใจทุกที่มัน
แล้ววันนี้คะ หายอยากหรือยังคะ
วันนี้วันนี้หายอยากแล้วค่ะก็แบบขอโอกาส
วันนี้เออ
มันโง่
ไงว่าเออถ้าพี่ทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็
สาวกิเลสเยอะๆมันโง่ได้
ไม่เป็นไร
ได้ยินแล้ว
แต่เพราะเขารู้จักพอใจตามฐานของเขา
<laughs> มันโง่
พอใจตามฐานที่เราทำได้เราก็เพียรเต็มที่เราพอใจเต็มที่เท่าที่เราทำได้
พอใจเต็มที่เท่าที่เพื่อนทำได้นะคะ
ไม่ไปอยากได้มาก
มันโง่ค่ะมันอยากเอาดีจากคนอื่น
ลดกิเลสได้มากก็พอใจเท่าที่ทำได้สิมากแล้วพอใจที่เราลดกิเลสได้มากแล้ว
วันนี้น้องพรไม่โง่แล้วนะคะ
<laughs>
พอใจเต็มที่เท่าที่เราทำได้